ค่ะนอกจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็จะมีการมอบไดฟ์ให้แล้ว มีการมอบหนังสือห้องสมุดแล้ว นอกจากนี้ยังมีการมอบรถบัสด้วยคุณนัสนัน
ค่ะ ค่ะ
อ่านะคะซึ่งวันนี้นะคะศิษย์เก่าคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะได้มอบรถบัสปรับอากาศนะคะรวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งเกือบ สี่ ล้านบาทให้กับคณะเภสัชศาสตร์นะคะพร้อมกับมีการมอบทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาทให้กับนักศึกษาที่เรียนดีด้วยค่ะ คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เภสัชกรแสงสุขพิทยานุกูลศิษย์เก่าคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประธานสยามเฮลท์กรุ๊ปจำกัดผลิตภัณฑ์สมูทอีและเดนทิสเต้ทำพิธีส่งมอบรถบัสปรับอากาศขนาด สามสิบห้า ที่นั่งตกแต่งสติกเกอร์พร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งนะคะรวมมูลค่ากว่า สามล้านหกแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาทเพื่อให้นักศึกษาและบุคลากรใช้ในกิจกรรมต่างๆและอีกกว่า สามแสน บาทค่ะก็จะนำไปปรับปรุงห้องปฏิบัติการเภสัชเคมีรวมเงินทั้งหมด สี่ ล้านบาทด้วยกัน โดยมีนายแพทย์อำนาจอยู่สุขรองอธิบดีขออภัยค่ะรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และรองศาสตราจารย์เภสัชกรวิรัตนิวัฒนนันท์คณบดีคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นผู้รับมอบค่ะ
ขณะเดียวกันทางรองศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงพิมลพันธ์พิทยานุกุลนะคะ ก็ยังได้มอบเงินทุนการศึกษาอีก หนึ่งแสน บาทให้กับนักเรียนที่เรียนดีติดต่อกันเป็นปีที่สี่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนกันด้านการศึกษานะคะ
ค่ะ